โอเคทุกคน คือเรื่องมันมีอยู่ว่าอาจารย์สั่งให้ผมใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ประกอบการเรียนการสอนครับ แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าคอมพิวเตอร์สองเครื่องที่ผมมีอ่ะมันเป็นเดสก์ท็อปหมดเลย มันก็เลยเกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นครับ แบกคอมไปเรียนพร้อมกับคีย์บอร์ด Mchose K แปดสิบเจ็ด คือแบกไปจริงๆนะ <laughs> แล้วผมก็ใช้นี่เสียบกับ iPad มันก็เสียบกับ ดูดิ สายพลุงพลังไปหมดเลย ผมก็เลยได้มีโอกาสเอาคีย์บอร์ดนี้ให้เพื่อนๆลอง ไปดูกันนะครับว่าเขาจะรู้สึกกันยังไง ไปเลย ก่อนจะไปทำอะไรนะครับ มาแกะกล่องกันก่อนดีกว่า โอ้เฮ้ย สวยนะ โอ้ย เฮ้ย ดีไซน์สวยมากเลยนะเนี่ย ว้าว อ๋อ ลืมบอกไปครับ คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวแค่คีย์บอร์ด แต่มีรีวิวเมาส์ด้วย เมาส์ตัวนี้คือ Saru Ham MXB หนึ่ง ครับ เป็นเมาส์ตัวแรกที่ทาง Saru Space ได้ทำออกมาขาย โดยในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงตำนานของ Saru Space กันด้วยครับ โดยเมาส์ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ dongle wireless dongle ที่รองรับ polling rate ได้ถึง สี่พัน กิโลเฮิรตซ์เลยครับ แกะกล่องกันเสร็จหมดแล้ว เราย้อนกลับไปฟัง Sound Test สั้นๆ ของคีย์บอร์ด Mchose K แปดสิบเจ็ด กันหน่อยดีกว่าครับ ฟัง Sound Test เสร็จแล้ว ก็มาดู Reaction ของคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการคีย์บอร์ดกันครับ ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคีย์บอร์ดตัวนี้ Introduce yourself.
Hi, my name is Gaby and I'm from Indonesia. Right now I'm a master student at Chulalongkorn University.
Try this keyboard.
Wow, it looks so pretty.
Right there.
I like the sound.
Hmm.
And I also like the color because it's a baby blue.
So what's your impression on it?
It's pretty and cute because I really like the color.
So how would you guess the price of this keyboard?
Um, maybe fifty thousand Thai baht? What? Oh, it's so expensive, too expensive. Okay, twenty thousand Thai baht. Also too expensive because it's good. five thousand?
No.
one thousand? No, three thousand.
Almost.
For this beautiful keyboard, it's cheap because we couldn't get this, uh, type of keyboard at in, in Indonesia with that price range.
Okay.
Thank you.
You're welcome.
I'll take that back. Give it back.
สวัสดีครับชื่อชาโน่นะครับตอนนี้ศึกษาอยู่ที่จุฬาเป็นนักศึกษาปอโท ครับรู้สึกว่ามันแบบดีไซน์เก๋แล้วก็สีมันน่ารักดีอะครับ แต่ส่วน
เสียงเป็นไง
ใช่ส่วนตัวชอบเสียงมากที่สุด
นี่คือจากมุมมองคนที่แบบว่าใช้คีย์บอร์ด
อืม ใช้เยอะแต่ไม่เคยมีคีย์บอร์ดแยกแบบนี้ก็คือใช้กับ แล็ปท็อป
ถ้าให้เดาคิดว่าคีย์บอร์ดอันนี้ราคาเท่าไหร่
ประมาณ สี่พันแปดร้อยบาท
โอ้โหเป๊ะมากแต่ไม่ถูก
อ้าวเหรอ <laughs> แล้วก็อ่าโอเคก็ประมาณสามพันเก้า
จริงๆแล้วมันราคา สองพันเจ็ดร้อย
จริงเหรอแล้วมันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มป่ะเลย
ก็คือมันมีเชื่อมบลูทูธก็ได้ เชื่อมแบบ wireless ก็ได้
อืม
เสียบสายก็ได้ บลูทูธเชื่อมได้สามเครื่อง แล้วก็
อืม
อะคูสติกก็ดีมาก แล้วจริงๆมันมีอาร์
อ๋อ
จี บี strip ด้วยครับ
ก็คือไฟเหรอ นี่นี่คือแบบทั้งหมดนี้สองพันเจ็ด
นี่ก็จะมีไฟรอบๆ
เนี่ย โอเคโอเค สวยก็คือยิ่งถ้ามีไฟก็คือชอบยังตกใจราคาว่าตอนตอนแรกนึกว่าประมาณแบบห้าพันอะไรเงี้ย อืม โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อย่างแรกเลย วันนี้ก็คือ Mchose K แปดสิบเจ็ด เป็นคีย์บอร์ดขนาด ที เค แอล เท่ากับว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่มี numpad แต่มีทุกอย่างครบถ้วนในขนาด full size เต็มๆ ไม่ได้ย่อเหมือน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ Mchose K แปดสิบเจ็ด เนี่ยเป็นคีย์บอร์ด pre-built pre-built คืออะไรก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่ประกอบมาจากโรงงาน พร้อมใช้งาน มี switch มี keycap พร้อม อันนี้เป็นพลาสติก แต่เซอร์ไพรส์มากๆ มันคือผมไม่เคยเจอคีย์บอร์ดพลาสติกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขนาดนี้มาก่อน มันมีความแบบแน่นหนาขอบอะไรต่างๆ เขาทำดีมาก โดยดีไซน์หลักของคีย์บอร์ดอันนี้นะครับ ก็จะมีเป็น อาร์ จี บี strip รอบคีย์บอร์ดเลย ทำมาเป็นรอบตั้งแต่ด้านหลัง มาจนถึงด้านข้าง แล้วก็หลบลงไปด้านล่าง คือมันเป็นดีไซน์ที่ ดูหรูดูแพงอ่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็น อาร์ จี บี นะ มันไม่ใช่แบบว่าการเอาซิลิโคนดุ้นหนึ่งอะเอามาแปะไว้ซ้ายขวา แล้วก็บอกว่านี่มี มี อาร์ จี บี strip <laughs> มัน มันเออ อันนั้นมัน มันดูแบบดูถั่ว แต่อันนี้เขาทำออกมาดูแพงมากครับ นอกจาก อาร์ จี บี strip ที่มีอยู่รอบคีย์บอร์ดเนี่ย ก็มี อาร์ จี บี strip ที่อยู่ตรงด้านล่าง navigation cluster ด้วย ก็ดูดีมากเช่นเดียวกัน ให้ความรู้สึกที่ดูพรีเมียมมากใน คีย์บอร์ดราคาแบบ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โดยตัวเนี้ยเขา ใส่โฟมมาเยอะมาก ก็คือ mod มาเยอะมากๆ คือผมไม่รู้มันกี่ชั้น หก เจ็ด แปด ชั้นได้ครับ ใส่โฟมมาเยอะมาก ก็มันก็จะได้เสียงที่แบบว่า เออ foamy marbly creamy ตอกกี้อะไรที่เขาเรียกกันอะคำแปลกๆอะคือก็คือมันคือเสียงโฟมอะสำหรับผมมันคือเสียงโฟมที่หลายๆคนชอบ มันละมุนนะบางคนเขาบอกฟังแล้วมันละมุนเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงประมาณนั้น โดยสวิตช์ที่มากับอันนี้เนี่ย เป็นสวิตช์ Hyacinth วี หนึ่ง นะ ผลิตโดย เค ที ที คือ Hyacinth มันมี สอง รุ่น มันมี วี หนึ่ง มี วี สอง เนี่ย วี หนึ่ง ผลิตโดย เค ที ที เป็นรุ่นแรก วี สอง ผลิตโดย เอช เอ็ม เอ็กซ์ ต่างกัน ก็อันนี้ก็เป็นสวิตช์ที่โอเคแหละ โดยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันมี typing feel ที่แบบนุ่มมากนะ ด้วยความที่เขาใช้เป็น plate พี ซี แล้วตัว พี ซี บี มี flex cut มาก คือเวลาเราพิมพ์มันเออ มันมี flex ชัดเจนเลย มีความยั่วพิมพ์สนุกดี อ่ะ สรุปแล้วเนี่ยมันมันดีไหม คือสำหรับผมมันดีมากเลยนะ คือใช้ทุกวันมันง่าย ง่ายมาก มันเป็นคีย์บอร์ดที่มีคุณภาพดีมากในราคาที่ถูกมาก แล้วมันมันครบเลยอ่ะ คุณไม่ต้องหาอะไรอีกแล้ว ใช้งานไร้สายได้ บลูทูธได้ เสียบสายได้ ดีไซน์ดีหรู เอาอะไรอีกอะเสียงดีด้วย คีย์บอร์ดนี้ซื้อได้ที่ Craftech นะครับ ใส่ลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่าง โดยของชิ้นต่อไปเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันตรงใจผมมาก คือช่วงนี้ผมเพิ่งเริ่มเล่นเกม ได้มาลองเล่นเกม แต่ก่อนไม่ใช่คนเล่นเกมครับ เดี๋ยวนี้มาลองเล่น Valorant สนุกสนานครับ คือผมอะไม่เคยได้ลองเมาส์ที่น้ำหนักเบาๆอะไม่เคยนะ คือ <laughs> ตลอดชีวิตมาผมใช้ เอ็ม เอ็กซ์ Master ซึ่งมันหนักมาก แล้วพอผมมาใช้ Glorious Model O มัน เจ็ดสิบแปด กรัมอะคือโคตรเบาแล้วไง และนี้ครับคือมาลองใช้นี่ Saru Ham MXB หนึ่ง น้ำหนักมัน ห้าสิบแปด กรัม คือคือเบามากอะเริ่มด้วยดีไซน์ คือเมาส์ตัวนี้ดีไซน์โดย Saru เป็นแบรนด์ไทยนะ แล้วก็มีสติกเกอร์ เออ เป็น grip sticker เนี่ยดีไซน์โดย Neverhead Drawing Studio ก็เป็นศิลปินชาวไทยเหมือนกันที่ดีไซน์ออกมาเป็นรูปลิงอวกาศ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงตำนานของลิงนี้กัน ว่ามันคืออะไร แล้วก็มี mouse pad ด้วยก็เป็นดีไซน์นี้เหมือนกัน โดยสเปคคร่าวๆของเมาส์นี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นก็เป็นเมาส์ wireless ที่สามารถเชื่อมต่อด้วย polling rate สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน กิโลเฮิรตซ์ผ่าน dongle นะ แต่ default เนี่ยเขาเซตมาให้ที่ หนึ่งพัน แล้วก็เซนเซอร์ที่ใช้คือ PixArt พอ สามสามเก้าห้า ก็เข้าใจว่าเป็นเซนเซอร์ flagship ที่นิยมใช้กัน ผมก็ไม่รู้ส่วนตัวผมใช้มันก็แม่นยำดี โดย ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ และการเชื่อมต่อเนี่ย อันนี้มันจะมีแค่ สอง แบบนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อโดย dongle หรือเสียบสาย มันจะไม่มีบลูทูธมาให้นะ โดยแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่ามัน หกร้อย มิลลิแอมป์คือส่วนตัวผมอะ่ะ ผมใช้มา สามสี่ วันแล้วผมยังไม่ได้ชาร์จเลยอะ่ะ คือผมชาร์จเต็มครั้งแรกครั้งหนึ่งใช่ปะใช้มาเนี่ย สามสี่ วันแล้วยังไม่ได้ชาร์จเลย และสุดท้ายตัวสเกตก็คือเป็น พี ที เอฟ อี ครับ มีความลื่นมาก โดยครั้งนี้เนี่ย ผมจะมาเล่าตำนานของเออว่าทำไมทำไมเขาถึงใช้ลิง มันเป็นตำนานของ แบรนด์ Saru ครับ ผมได้มีโอกาสไปคุยกับทาง Saru เมื่อตอนงาน Meet Keyboard มา เขาก็เล่าให้ฟังว่า เออทำไมแบรนด์เขาโลโก้เขาเนี่ยเป็นรูปลิงใช่ไหมเนี่ยที่เห็นได้ที่ตัวเมาส์เลยนะครับ เป็นรูปลิง คือ Saru เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากแฮม แฮมซึ่งเป็นชื่อรุ่นเมาส์อันนี้นะครับ แฮมคือลิงตัวแรกที่ได้ไปท่องอวกาศ อันนี้คือแนวคิดของเขา โดย line up สินค้าของเขาเนี่ยที่ผ่านมานะ มันก็จะเป็นแนวอวกาศ เป็นแบบคีย์บอร์ดจูปิเตอร์ เนปจูน สวิตช์ใหม่ด้วยนะ เห็นมีสวิตช์ใหม่ของเขาครับ เป็น Saru Mars Orange เนี่ย เห็นไหมว่าเออ มันเป็นอวกาศหมดเลย ก็สุดท้ายอ่ะเขาก็เลยมาทำสินค้าที่แบบว่ามี inspiration มาจากตัวต้นเรื่องของแบรนด์เขาเลยดีกว่า นั่นก็คือลิงตัวนี้ แล้วเขาก็ไป collab กับ Never Hate Drawing Studio ให้ทำการวาด artwork ออกมาเป็น desk mat และสติกเกอร์ grip tape ของเขา พลาสติกของเขามันแบบ มันลื่นอ่ะ มันลื่นมือ มันละมุนมือมากเลยอ่ะ ผมแบบ ผมลูบแล้วลูบอีกแล้วมันโอ้ยมันสบายมือจัง ทำไมมันสบายมือขนาดนี้อ่ะ ผมเล่นเกมแล้วยังแบบ โอ้ยฟินฟิน โดยสุดท้ายอ่ะ ได้ข้อสรุปเลยว่าเออแบบ คีย์บอร์ดอ่ะ มันดี มันถูก มันใช้งานง่าย จบ เมาส์ก็ดีเหมือนกัน ราคาไม่ถึง สองพัน สองอย่าง สี่พัน สองอย่างไม่เกิน ห้าพัน เนี่ย จบแล้ว คู่ bundle เนี้ยทำงานก็ดีเล่นเกมก็ได้ จบจบเลยครับ เอาอะไรอีกอะอ๋อ คลิปหน้าจะเป็นคีย์บอร์ด full size อ่ะ ไม่ใช่ full size คือคีย์บอร์ดแบบขนาดใหญ่และมี numpad ด้วย อลูมิเนียม ราคา สามพัน เกือบ สี่พัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ